นิดเดียวหรอก นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียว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  นิดเดียวนะลูก ไม่ร้องเลยอ่ะเก่งมากเลย อีกตัวหนึ่งยังไม่ได้เจาะแต่ร้องดังมาก หนึ่งโยก สองโยก นิดเดียวลูกนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียว เป็นตัวในกระบะร้อง นิดเดียวลูกนิดเดียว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 ขอเลือกนิดเดียวลูก จู
กินเก่งมากนะคะสองตัวเนี่ยกินกินเก่งจริงๆอาหารเนี่ยกินเท่ากับกรงใหญ่เลยนะคะสองตัว เล่นกันพี่น้อง เก่งมากเลยกินเก่งมากเลยอ่ะแล้วก็แข็งแรงค่ะอืม ไอตัวเนี้ยจมูกเป็นสีชมพูเลยอ่ะอืมจมูกปากเป็นสีชมพูอ่ะเล่นกับน้องอ่ะเล่นกัน อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ ไอตัวดำมันเป็นตัวผู้ค่ะนะ <laughs> คือ เมื่อเช้าแม่อ้อมทดลองปล่อยไปขวัญมันก็ไม่อะไรนะแต่วันนี้ขวัญมันไม่กินข้าวเนี่ย ปกติฝันมันจะกินเยอะนะวันนี้มันไม่กินอาหารเปียกก็ไม่รู้ว่าทำไม อันนั้นนั่นนั่นอันนั้นนั่นนั่น ไอตัวดำมันจะเล่นค่ะ <coughs> เฮ้ย แม่อ้อมเปิดน้ำทิ้งไว้อยู่ เมื่อเช้านี้เมื่อวานนี้แม่อ้อมไม่เจอนภานะคะเมื่อวานแม่อ้อมไม่เจอนภา ไปประมาณเกือบเกือบหกโมงนภาไม่เจอแล้วก็ อาหารหายไปหน่อยเดียวก็คือไม่มีใครไปกินฝันเป็นไรลูกหนูเป็นไรคะหนูเป็นไรคะคนสวย ตัวแสบหนูเป็นไรคะเออไม่ยอมกินอาหารเปียกปกติจะกินถ้าเกิดแม่ปล่อยลงมานี่สองตัวนี้มากินหมดนะอ่า ก็นภา ไม่ได้กินข้าวไม่รู้ไปไหนเมื่อคืน เสร็จแล้วเช้านี้ไปเจอก็ ก็กินนะคะแต่กินไม่เยอะวันนี้นภากินไม่เยอะ ดูอาหารเม็ดเนี่ยแทบจะกินไปนิดเดียวเองกินอาหารเปียกก็ไม่ไม่ถึงขั้นเกลี้ยงถ้วยเกลี้ยงชามปกติจะกินเกลี้ยงถ้วยเกลี้ยงชามก็ไม่เกลี้ยง แล้วก็ มีคนมาให้อาหาร นะคะมีคนมาให้อาหารแล้วก็ส่วนไอ้สองตัวเนี้ยก็คือเป็นผู้ชายคนนั้นจริงๆเพราะว่าเมื่อเช้าแม่อ้อมเจอเอ่อเจ๊พรที่เขาเห็นน่ะเขาบอกว่าเขาเห็นแมวผุดโผล่สองตัว เป็นผู้ชายคนนี้แน่ๆเลยถ้าอย่างนั้นน่ะก็คือใช่นะ ก็ นั่นแหละค่ะ คือเจ้าตัวดำเนี่ยมีคน มีน้องมีลูกของเพื่อนเพื่อนที่รู้จักกันเขาจะเอาแต่แม่อ้อมก็ไม่กล้าให้เพราะว่าน้องเขาก็ไม่เคยเลี้ยงแมวแล้วเพิ่งเขาอยากจะเลี้ยงแมวสีดำนะคะเขาอยากจะเลี้ยงแมวสีดำ แต่แม่อ้อมก็ไม่กล้าให้ค่ะกลัวเพราะว่าถ้าหากว่าเราให้ไปเราก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะยังไงเขาจะรักจริงไหมแล้วเขาจะเลี้ยงยังไงและอย่างมันมากันสองตัวถ้าเอาไปตัวหนึ่งมันร้องแน่ๆค่ะมันร้องแน่ๆมันร้องหากันแน่ๆเพราะพี่น้องมันรักกันมาก ฝันฝันไม่กินข้าวเหรอลูก ฝันเป็นอะไรคะ อันนี้ก็งุ่นง่าน ปล่อยทุกวันแล้วงุ่นง่านค่ะอืม อืมตะวันปากบอมองน้องค่ะ มองน้องปากบอค่ะ กำลังนั่งเก็บก่อนเพราะไม่ไหวค่ะกิน ฉุนเหลือเกินต้องรีบเก็บก่อน ไม่ต้องใช้เต้าหู้นะคะอันนี้เป็นเต้าหู้ของอีกอีกเจ้าหนึ่ง เจ้าเนี้ย เอ่อลิตรเนี่ยมันน้อยกว่าก็จริงนะคะแต่ถ้าเทียบออกมาเป็นกิโลแล้วเนี่ยราคาต่อกิโลอ่ะอันนี้จะถูกกว่าคุณภาพดีกว่าเนื้อทรายเนี่ยไอเนื้อเนื้อเนื้อเต้าหู้เนี่ยแข็งกว่าแล้วก็จับตัวดีกว่านะคะระงับกลิ่นได้ดีกว่าเพียงแต่ว่าถุงนึงมันแค่ แค่เจ็ดลิตรนะคะถุงมันแค่เจ็ดลิตรสองโลเจ็ดไอ้สีเขียวนั่นน่ะถุงสิบลิตรสามโลสี่นะคะแต่ถ้าเทียบเทียบลิตรอ่ะไอ้นี้จะแพงกว่า ถ้าเทียบลิตรกับไอ้นั่นเหมือนกับไอ้นั่นจะถูกกว่าแต่ก็แค่บาทนึงอะค่ะแค่บาทเดียวนะคะแค่บาทเดียวแต่อันเนี้ยถามนะแม่อ้อมว่าใช้ดีกว่า อันนี้นะคะ สองโลไอ้เจ็ดเจ็ดลิตรเนี่ยดีกว่าค่ะ มีเด็กมาอยู่ที่บ้านนะคะแต่รู้สึกจะกลัวหน่อยๆกลัวหน่อยๆโอ้ยกลัวกลัวกลัว คือวิ่งตามตลอดเวลา วิ่งตามตลอดเวลา อืม กลัวหน่อยๆค่ะ แม่เอ๋มาฝากไว้ครึ่งวันแล้วเนี่ยแม่อ้อมทำอะไรก็เดินตามวิ่งตามตลอดเลย อืม ไม่ยอมอยู่คนเดียว แล้วนี่จะเข้าไปในห้องกระต่ายก็เข้าไม่ได้นะคะเนี่ย <laughs> เข้าไม่ได้ อังไรแม่จะเข้าป้าอ้อมจะเข้าห้องกระต่ายนะคะลูก อ้อมจะเข้าห้องกระต่ายนะคะอังไรอยู่นี่ก่อนนะคะ นี่ถ้าจะเกิดแม่อ้อมไปทำงานห้องกระต่ายจะทำยังไงเนี่ย <laughs> โอ้ยตายตายตาย เดินตามตลอดนะคะเดินตามตลอดเลย จนหอบแฮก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 เนี่ย ชีอึ แสดงอาณาเขตไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เนี่ย อังไรไม่นั่งเฉยๆสิลูกหนูไม่ต้องตามลูกหนูเหนื่อยแล้วลูกหอบแฮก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 เลยหนูไม่ต้องตามป้าอ้อมลูก ไม่ต้องตามนะคะลูกขา แล้วเดี๋ยวแม่อ้อมจะเข้าไปอยู่ในห้องกระต่ายเนี่ยนะจะต้องไปทำความสะอาดกระต่ายนะแล้วเนี่ยนั่งตามนอนตามจนหอบแฮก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 แล้วเนี่ย ไม่ต้องตามลูกล้างจานอยู่ข้างนอกก็นอนคว่ำนอนคว่ำรออยู่ค่ะนอนคว่ำรออยู่ไม่หอบแล้วลูกหอบแล้วโอ้หอบแล้วลูกเฉยๆค่ะนั่งเฉยๆนะคะอังไรนั่งเฉยๆลูกไม่ต้องตามป้าอ้อมลูกไม่ต้องตามนะคะ เดี๋ยวแม่มารับตอนเย็นแม่มารับเดี๋ยวตอนเย็นแม่มารับเดี๋ยวตอนเย็นแม่มารับนะลูกนะ ตอนเย็นแม่มารับนะ เดี๋ยวตอนเย็นแม่มารับหนูนะเออเดี๋ยวตอนเย็นแม่มารับหนูค่ะเออเดี๋ยวเย็นแม่มารับหนูนะคะโอ้ตายแล้วลูกเอ้ย ตาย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  เดี๋ยวเย็นแม่มารับหนูค่ะนะคะ ให้กินขนมก็ไม่กินนะคะแต่กินน้ำ ให้กินขนมไม่เอาเมิน แปลกคือแปลกที่ด้วยไงว่าเฮ้ยที่ไหนนะอะไรอย่างเงี้ยเราวิ่งเล่นข้างวิ่งข้างนอกก็วิ่งนะคะแต่อยู่ในบ้านนะท่าทางจะไม่เอายังไม่รู้จะยังไงเพราะว่าอยู่ข้างนอกไม่อยากให้ไปอยู่ข้างนอก อยากให้อยู่ในบ้านมากกว่า ก็ไปนอนกิ้งนอนเกือกแม่อ้อมล้างจานของหมาแมวก็ อ่า นอนกิ้งนอนเกือกเฝ้าอยู่ข้างๆเดินไปรับของคนมาส่งของก็วิ่งตามตลอด อ๋อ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 อยู่เฉยๆลูกอยู่เฉยๆนะคะ เดี๋ยวพ่ออ้อมจะเข้าห้องกระต่ายนะอ่างไร้นอนนะเข้าใจไหม คือไม่เคยไปอยู่ที่ไหนไงไม่เคยเคยอยู่แต่บ้านตัวเองถ้าไปโรงพยาบาลกับแม่ก็นั่งรอแม่แป๊บหนึ่งไม่เป็นไรอย่างนี้ไงแล้วนี่หันหลัง <laughs> พอในแปดครึ่งวันนะคะกว่าจะกลับมาเย็นพอแม่ไปข้างนอกไปธุระสำคัญของเขาอืมอืมอืมเอาเข้าไป เอาไปด้วยไม่ได้ แม่เขาเอาหนูไปด้วยไม่ได้นะคะอ่างละแม่เขาเอาหนูไปด้วยไม่ได้นะคะลูก แม่เขาเอาหนูไปด้วยไม่ได้นะคะหนูเลยต้องอยู่กับพ่ออ้อมไปก่อนเข้าใจไหมคะลูกเข้าใจไหมคะโอ้ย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  เข้าใจไหมคะเข้าใจไหมคะเออเข้าใจไหมคะเข้าใจไหมคะอืมเข้าใจไหมคะอืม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  ถ่ายก็ลำบากเหลือเกินค่ะ นางหันหลังให้ตลอด <laughs> เนี่ยป้าอ้อมจะไปทำงานต่อเนี่ยจะไปล้างจานกระต่ายค่ะแล้วก็จะเข้าห้องกระต่ายแล้วถ้าห้องกระต่ายเนี่ยจะอยู่ยังไงเนี่ยอยู่ข้างนอกเนี่ยแล้วเข้าไปไม่ได้นะคะเพราะกระต่ายเนี่ยเขาจะไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นแบบหมาแมวนานแล้วอ่ะ นานมากแล้วอย่างเมื่อก่อนเนี่ยชุดเก่าๆเขาก็จะเคยเห็นเห็นแมวบ้างเห็นหมาบ้างแล้วก็ยังไม่อะไรแต่เนี่ยเขาไม่เคยเห็นพี่ฝนนะคะแต่ก็นานๆมากแล้วไม่ได้เรียกตัวใหม่มาก็ไม่เคยเห็นเงี้ย ก็เลย เดี๋ยวมันจะเข้าไปแล้วมันจะตกใจ นะ อยู่นี่นะ อยู่นี่นะ ไปดูกันค่ะว่าอ่างไลทำอะไรอยู่ อันนี้แม่เดินค่อยๆแล้วนะคะ <laughs> ไม่ยอมเข้าบ้านค่ะ เดี๋ยวฉี่เดี๋ยวอึเดี๋ยวฉี่เดี๋ยวอึแล้วก็เมื่อกี้ไปนั่งอยู่หน้าบ้าน ตากแดดรอแม่ น่าสงสาร แล้วบอกไม่ต้องร้องไห้ ไม่ต้องร้องไห้ เดี๋ยวแม่ก็มารับ เดี๋ยวแม่ก็มารับลูก ความจริงอ่างไร้อะนะ ไม่ยอมเข้าไปอยู่ในบ้าน อืม แล้วก็นั่งตักค่ะ ถ้าแม่อ้อมนั่งก็ขึ้นมานั่งตักกอด กลัวแม่อ้อมจะทิ้ง แล้วก็บอกแล้วว่าอ่างไร้มันร้อนข้างนอกเนี่ย ฮะ มาลูกมา อ่างไร้ก็นั่งตรงนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนนะ คือแม่อ้อมเนี่ยขายาว คือเราเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ เราเป็นคนเราเดินเร็วอะ แล้วทีนี้อ่างไร้เนี่ยคือเขาเดินช้า เพราะเนื่องจากเขาเป็นหมาตัวเล็ก แต่เขาจะเหนื่อยแล้วก็หอบไง ซึ่งเราเองก็ไม่อยากจะให้เขาเดินตาม แต่ถ้าเขาเห็นเราเขาจะเดินตาม เพราะเขาก็ค่อนข้างกลัว ว่าเอ๊ะจะทิ้งไปไหนนะ จะอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ค่อนข้างกลัว คือคือกลัวที่แม่ที่แม่ไม่อยู่อยู่แล้ว ไม่ได้อยู่กับแม่อยู่แล้วไง หาพี่ฝนไหม หาพี่ฝนไหมเนี่ยพี่ฝนเนี่ยพี่ฝนอยู่นี่ลูก อ่างไรนั่งตรงนี้นะพ่ออ้อมทำงานลูกแล้ว อ่างไรนั่งตรงนี้ไหม นั่งตรงนี้นะพ่ออ้อมทำงานนะ ไม่ต้องโดดลงมานะ เดี๋ยวพ่ออ้อมนั่งทำงานตรงนี้นะ อ่างไรอยู่ตรงนี้ไหม นี่ค่ะเศร้ามากเลยค่ะแม่อ้อมกำลังจะล้างถาดกระต่ายก็มานอนเฝ้าตรงเนี้ยแม่อ้อมกำลังจะล้างถาดกระต่ายเนี่ยค่ะ ก็มานอนอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็สงสารน่าเศร้ามากค่ะ เศร้ามาก แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวแม่ก็มาลูกอ่างไร้หนูวิ่งไปวิ่งมาทำไมให้มันเหนื่อย ตัวก็เล็กนิดเดียว ให้มันหอบแฮกๆทำไมล่ะลูกฮะ โถน่าสงสารมากเลย <laughs> แล้วจะให้ไปอยู่ในบ้านก็ไม่อยู่ค่ะ จะอยู่ข้างนอกวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาเอ็นดูหน้าตาดีน่าสงสารมากเลยโถลูกเอ้ย แล้วเดี๋ยวแม่อ้อมก็ต้องเข้าไปกวาดถูอีกนะ ห้องกระต่ายเนี่ยมันจะต้องไปให้น้ำให้หญ้าอีกอะค่ะ อ่ะ เดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ น็อกค่ะ วิ่งเล่นจนน็อก กลเสียงดังด้วยนะเมื่อกี้สนิทค่ะ โอ้โห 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 สนิทค่ะ หลับค่ะ <laughs>